สวัสดีครับคุณสไตล์มาดาม สวัสดียามเช้า <laughs> เลิฟหนึ่งขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ มาตั้งแต่ยังไม่แจ้งเนาะตอนนี้ก็สว่างแล้ว พี่สไตล์มาดามโอ้ยเรียกพี่ต้องให้เกียรติกันเนาะ เรียกพี่แหละ ไม่ได้ถามอายุกันให้เกียรติกันไว้ก่อนนะครับ ทางบ้านสว่างหรือยังครับ ได้เยอะแล้ว นะครับ พระท่านบอกว่านะครับ เก็บผักขม เด็กๆมานี่แล้ว นี่ ให้มาเก็บผักขมหน่อยเพื่อที่จะไปลวกนะครับทำน้ำพริกให้ท่านนะครับ แต่ก็บอกโอ้ยหมูเนื้อได้กินทุกวันทำน้ำพริกผักมาให้ฉันหน่อยนะครับผมก็ได้มาเก็บผักนะครับ มาถวายท่านนะครับ แม่ถ้าไปจำไม่ได้ นะถ้าไปจำกันไม่ได้เหรอ เราก็มาหาเก็บผักยามเช้านะครับผม บรรยากาศดีไหม ตอนเช้าดูท้องฟ้า ท้องฟ้าสีทอง กำลังส่องอำไพ นะครับดู ท้องฟ้าสวยงาม เดี๋ยวผมมาคุยด้วยนะครับ นะครับเสียงชมเสียงนก ผักไปให้แป๊บนึงก่อนนะ ได้เยอะ